สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูเมย์จะมาสอนเรื่อง ชนิดของเงิน โดยเด็กๆดูภาพสิคะ ถ้าเงินที่เป็นใบแบบนี้เป็นแบงค์แบบนี้ เราเรียกว่าอะไร แล้วเงินที่เป็นเหรียญแบบนี้ เราเรียกว่าอะไร เริ่มจากเป็นใบก่อนนะคะ ถ้าเป็นใบแบบนี้เราจะเรียกว่าธนบัตร เด็กๆพูดสิคะ ธนบัตร พูดอีกครั้งสิคะ ธนบัตร ถ้าเป็นใบแบบนี้เรียกว่าธนบัตรนะคะ ส่วนเป็นเหรียญแบบนี้ เรียกว่าเหรียญ พูดสิคะ เหรียญ ทีนี้คุณครูมีวิดีโอให้เด็กๆดู เกี่ยวกับธนบัตรสีต่างๆ และเหรียญรูปแบบต่างๆ เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอกันเลยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ชนิดของเงินไทยมีทั้งที่เป็นธนบัตรและเป็นเหรียญ เริ่มจากเหรียญแรก เหรียญ 25 สตางค์ เหรียญ 1 บาท เหรียญ 2 บาท เหรียญ 5 บาท เหรียญ 10 บาท ธนบัตรแบงก์ 20 ธนบัตรแบงก์ 50 ธนบัตรแบงก์ร้อย ธนบัตรแบงก์ 500 และธนบัตรแบงก์ 1,000 บาท
ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับชนิดของเงิน ทีนี้เด็กๆลองสังเกตชนิดของเงินที่ตัวเองมีอยู่ ว่าตัวเองมีเป็นธนบัตรหรือว่าเป็นเหรียญนะคะ แล้วกลับมาเล่าให้คุณครูฟังบ้างนะคะ วันนี้หมดเวลาของคุณครูแล้วไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ